สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำดอกไม้จากแผงไข่กันนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกคือแผงไข่ค่ะ สองคือสีและพู่กันค่ะ สามกระดาษ สี่กรรไกร ห้าคัตเตอร์ และหกกาวสองหน้าค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะใช้คัตเตอร์ค่ะ หั่นแผงไข่ให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นแยกส่วนกันนะคะเมื่อได้แผงไข่เป็นชิ้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาตัดขอบๆกันค่ะ เมื่อตัดขอบๆเสร็จแล้วครูจะมาตัดกลีบข้างในค่ะ เป็นกลีบดอกไม้ค่ะ แล้วก็แต่งขอบๆนะคะ ให้มันโค้งให้สวยงามค่ะค่ะ แล้วเราก็ได้ดอกไม้แล้วนะคะ จากนั้นก็ทำเพิ่มอีกหลายๆดอกเลยค่ะ เมื่อเราได้ดอกไม้หลายดอกแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งด้วยการระบายสีดอกไม้กันค่ะ เด็กๆสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตอนระบายดอกไม้นะคะ เราจะระบายเฉพาะที่กลีบค่ะ ส่วนตรงกลางเราจะเว้นเอาไว้ระบายเกสรทีหลังนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ก็รอจนสีแห้งค่ะค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เตรียมกระดาษกรรไกรและกาวสองหน้าค่ะ เราตัดกาวสองหน้านะคะ แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นนะคะ นำไปติดที่ด้านหลังของดอกไม้ค่ะ ติดให้ครบทุกดอกเลยนะคะเมื่อเราติดครบทุกดอกแล้ว เราก็มาแกะและติดดอกไม้ลงในกระดาษที่เตรียมไว้ค่ะ จะติดตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะคะเมื่อเราติดดอกไม้ลงกระดาษแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้สีเหลืองมาระบายเป็นเกสรดอกไม้ค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สีเขียวค่ะ มาวาดเป็นก้านดอกไม้นะคะ วาดยาวลงมาค่ะ ทุกดอกเลยนะคะ ค่ะเมื่อมีก้านดอกไม้แล้วนะคะ ก็ต้องมีใบไม้ค่ะ ของครูเนี่ยครูจะวาดแค่ใบเล็กๆค่ะ แต่ถ้าเด็กๆอยากวาดใบใหญ่ๆก็ได้นะคะ แล้วครูก็จะมาขีดข้างล่างค่ะ ขีดขีดให้เป็นช่อค่ะ ผลงานของครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเด็กๆที่มีแผงไข่เหลือใช้ที่บ้านก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ แต่ตอนที่เด็กๆใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์นะคะ จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ